โคตรมันมันเผาอบชีสตลาดจ๊อดแฟร์ใส่ชีสแบบจุกๆ ไฟลุกสุด ไหนใครชอบทานมันเผาเหมือนแป้งบ้างคะแป้งแนะนำให้มาลองร้านนี้เลยค่ะ ร้านโคตรมันนะคะ มันเผาอบชีสที่ตลาดจ๊อดแฟร์บอกเลยว่ามีไฟลุก ทางร้านมีหน้าให้เลือกหลายหน้าเลยนะคะ ทั้ง Original Potato Corn Corn Cheese Cheese and Double แล้วก็อื่นๆอีก เอาจริงๆนะคะ ยืนดูเขาทำเนี่ยเพลินมาก คือหลังจากเราเลือกแล้วนะคะ ทางร้านก็จะเอามันมาทำให้เนื้อแตกร่วน แล้วก็ใส่เนยลงไปคลุกเคล้าแบบจัดเต็มค่ะ ตัวแรกจะเป็น Potato Corn นะคะ ตัวนี้ก็คือหอมกลิ่นข้าวโพดมาก นอกจากจะใส่ข้าวโพดไว้ด้านในแล้วนะคะ ก็ยังโรยไว้ด้านบนแล้วก็ burn ไฟเพิ่มอีกด้วย ข้าวโพดหวานๆแล้วมันก็คือนุ่มละมุนมาก ตัวต่อมานะคะเป็น Cheese and Double ตัวนี้บอกเลยว่าอย่างนัว โปะชีสแบบจัดเต็มไม่มีกักนะคะ โรยออริกาโนแล้วก็เบคอน burn ไฟ กลิ่นหอมแบบนัวๆ กินตอนร้อนๆชีสยืดๆเนี่ยต้องมาลองเลยค่ะ ร้านโคตรมันตลาดจ๊อดแฟร์หลังเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 9 เปิดทุกวันเวลา 5 โมงถึงเที่ยงคืน อย่าลืมไปลองกันนะคะ